เลยวันนี้ใบเฟิร์นมณัชยาค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะภาคสนามค่ะที่จะพาทุกคนไปเที่ยวชมภายในงานที่เขาบอกว่ากำลังเป็นที่พูดถึงมากที่สุดนะตอนนี้เลยก็จะเป็นงานอะไรไปไม่ได้ก็คือ Godzilla ปะทะคอง Thailand Premier นั่นเอง
หนังสุดมาก
อ่ะด้านนี้ด้านนี้
คิงคองเด็ด
น้องๆค่ะพี่ใบเฟิร์นไปมาทั้งงานแล้ว เวลาเชียร์ใครต้องทำท่าเจ้าตัวนั้นด้วย เออ เพราะฉะนั้นถ้าเราเชียร์คองเหมือนกันพี่ขอท่าคองแบบน่ารักน่ารักสองสามไป <laughs> น่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาล่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้พูดคุยกับน้องๆกันไปแล้วนะคะ บอกเลยว่าแม่วันนี้แขกในงานก็น่าจะเซอร์ไพรส์ค่ะ เพราะว่าทุกคนไม่ทราบเลยว่าจะต้องมาทำท่าแบบทีมที่ตัวเองเชียร์ไม่ว่าจะเป็นกอซิลล่าหรือว่าเป็นคองนะคะตอนนี้นะคะกับแพ็กเกจสุดคุ้มเลยค่ะ ที่คุณสามารถจองได้ในแอปพลิเคชัน Shopee ค่ะ จากราคาปกติ 800 บาทนะคะ คุณจ่ายแค่ 520 บาทเท่านั้นเอง แล้ว 520 บาทในที่นี้ได้เยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรชมภาพยนตร์ 2 ที่นั่ง แล้วคุณคะคุณยังได้เป็น bucket กอซิลล่าปะทะคองนะคะ ที่เขาบอกว่าหูยเป็นแบบว่า super size ไปเลยนะคะ ก็คือ 355 ออนซ์นั่นเองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับป๊อปคอร์นสุดอร่อยตามสไตล์ของ Major Cineplex นั่นเองค่ะ ระหว่างที่เราเชียร์อย่างเจ้มจน <laughs> เข้มข้นเนี่ยในช่วงของการชมภาพยนตร์นะคะ ถ้าเราแบบคอแห้งค่ะ เราก็มีเครื่องดื่มนะคะ ถึง 3 แก้วให้กับคุณด้วย
สวัสดีครับผมไม้วริศครับผม
ค่ะคุณนายวริศค่ะคุณนายวริศเชียร์ใครกอซิลล่าหรือคอง
ครับ คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วผมเป็นแฟนของทั้งสองตัวเลยทั้งสองสัตว์ประหลาดทั้งสองตัวเลยคือใจจริงเนี่ยค่อนข้าง
เฮ้ยจริงเหรอ
เอ็นเอียงไปทางข้างกอซิลล่าแต่สำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมเชียร์ของเชียร์แบบม้าลองอะไรอย่างนี้
อ่า อาจจะแบบว่ามีความแบบพลิกเกม
ใช่อยากรู้ว่าเขาสู้ยังไง
เกินคาดใช่ไหมคะเออแล้วเราคิดว่าเขาจะสู้ยังไง
ใช่ ก็แอบรู้ๆมาว่าเขามีอาวุธประจำตัว
อาวุธประจำตัว
ใช่เพราะว่าเห็นจากภาคก่อนๆเขาก็จะมีแบบว่าคองจะมีความฉลาด
ค่ะ ค่ะแล้วแบบว่าแบบท่อนฮุกสั้นๆได้ไหม
ขอ heartbeat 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 เหรอ
ทันพี่นิดนึงนิดนึงพี่ขอท่าเลยขอท่าเลยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม อยากออกไปเจอ ไปหาเธอ เปิดใจดวงนี้ให้ดู ให้รู้ว่ามีแค่เธอ
เอ้ย
ในการพ่น
ค่ะ
ลมหายใจนิวเคลียร์ออกมาซึ่งคองมีแค่ขวานกับร่างกายมันก็เลยดูแบบเฮ้ยมันจะสู้ได้เหรอวะแล้วคองตัวเล็กกว่าด้วยนะ
เฮ้ย เออ ฮะคงก็ยังดูแบบใกล้เคียงความเป็นมนุษย์ใช่ไหมคะ
ใช่ดูใช่แต่ถ้าไม่มีขวัญอ่ะถ้ามันมีขวัญก็อาจจะพอสู้ได้แต่ถ้าไม่มีเลยก็คองน่าจะ
ราคาเท่าไหร่คะ
จำไม่ได้เหมือนกันครับผมฮะตอนนั้น
เพราะว่านานมาก
จำได้ว่ามีคนญี่ปุ่นเขาให้มาครับผมฮะแต่ว่ารู้แค่ว่าตอนนี้ราคาสูงมากๆครับเพราะว่าเป็นของเล่น ที่เก่ามากครับตัวนี้อายุน่าจะ ผมไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าอาจจะเกือบ60 ปีแล้วครับ
โอ้
ตัวนี้นะตัวคู่ชุดละ
นี่เขาปั้นใหม่มาเพื่องานนี้เลยวะคะพี่
ใช่ครับผมฮะนี่นะครับผมจะเห็นว่าเท่มากเป็นช็อตที่เขากำลังสู้กันพอดีครับผมสวยมากๆเลยนะฮะ
ว้าว ค่ะ เออ ใช่ไหม
ก็ซิล่ามันครบเครื่องอยู่แล้วครับผมมาคือไม่ว่าจะปากจะมือจะเท้าจะหางจะพ่นไฟได้คือมันครบเครื่องอยู่แล้ว
ครบถ้วน
ผมเลยอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปเชียร์คองมันดีกว่า
โอ้
มันดูแบบไก่ลองผัดกว่า
ค่ะ
เชียร์สนุกกว่า
อ่า
ก๊อตมันครบเครื่องเกินไปผมว่า
วันนี้ ว้าว สูงเท่าไหร่คะเนี่ย
195ครับ
ก็คุณผู้ชมก็ลองบวกลบคูณหารดูนะคะว่าใบเฟิร์นจะเหลือเท่าไหร่นะ
หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ทุกคนรอแบบติดตามแน่นอนเนาะก็สามารถมาชมกันได้ที่ Major Cineplex ทุกสาขาเหมือนกัน
ก็คิดซีนีมาสำหรับครอบครัวที่จะพาน้องๆหนูๆมาชมภาพยนตร์แต่ว่าไม่อยากให้โรงภาพยนตร์มืดเกินไปก็มีตรงนี้ด้วยค่ะเอาเป็นว่ายังไงฝากกันด้วยนะคะและเราไปพบกันนะคะกับในโรงภาพยนตร์นะวันที่ 25 มีนาคมนี้นะใบเฟิร์นก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่จะไม่พลาดแน่นอนในช่วงนี้ต้องไปก่อนแล้วนะใบเฟิร์นไปจองก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย